สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกริ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณดีนะครับ พระขุนแผนนะครับ กรุบ้านกร่างนะครับ ห้าเหลี่ยมอกใหญ่นะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นในด้าน เมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์นะครับ แคล้วคลาดโชคลาภนะครับ มหาอุดนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อละเอียดนะครับ แต่ตอนนี้ผ่านการใช้นะครับ อาจจะเปิดนิดนึงนะครับ ผิวเปิดนิดนึงนะครับ แต่ รูปทรงแล้วนะครับ ดูแล้วก็น่ารักน่ารักนะครับ สวยงามนะครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ยังทรงเป็นเอกลักษณ์ของ อ่า พระขุนแผนนะครับ มีคาถาอยู่นะครับ แต่เราไม่สามารถบอกได้นะครับ ก็ไปหาเอาเองกันเองนะครับ อ่าได้ครับ ส่วนบนจะ อ่า เกยเกยกับซุ้มนะครับ พระเนื้อดีนะครับ น่ารักน่ารักครับ เนื้อละเอียดมากนะครับ เนื้อนี้ ส่วนมากจะเจอเนื้อเนื้อจะหยาบนะครับ ผิวเปิดนะครับ ผิวเปิดนะครับ เจอนะครับ อกใจนะครับ มีเม็ดกดเม็ดทรายโผล่บ้างเล็กน้อยนะครับ ผ่านการใช้นะครับ ที่จะเปิดนะครับ การกดพิมพ์ก็ลึกดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระนะครับ ครับมวลสารนะครับที่บรรจุลงใน เนื้อพระเนื้อดินนะครับ มากดพิมพ์นะครับ ครับ ซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของพระเครื่องนะครับ ของช่างสมัยก่อนเลย ครับ อันนี้ เห็นนิ้วชัดนะครับ ข้างนะครับ ผ่านการใช้บ้างนะครับ รอยปาดครับด้วยไม้ไผ่นะครับ สมัยก่อนนี่ช่าง ใช้ไม้ไผ่ปาดข้างนะครับเพื่อให้ทำให้เรียบนะครับ ทำให้ได้รูปทรงที่สวยงามนะครับ การเล่นหาผมก็ไม่ทราบนะครับ หลักหมื่นน่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับผมก็ไม่ทราบราคา แน่นอนนะครับของพระนะครับ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยทำการสะสม พระไปก่อนนะครับ ถือว่าการเป็นการออมครับออมเงิน อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนมากเขาไม่ให้ออกมาส่องกันนะครับ เซียนๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจ เก็บเอาไว้นะครับ เนื้อ อย่างนี้น่ารักน่ารักนะครับเนื้อครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับส่วนมาก ถ้าผิวเปิดนะครับ ส่วนมากจะสวดกันนะครับ สวด เพราะผิวมันเปิดอย่างง้นอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ มันต้องเป็นไปตาม นั่นนะครับ กลไกนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังนะครับ ดูด้วยความบันเทิงนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ